มาครับ วันนี้จะพามาทำลาบหมูนะครับผม ลาบเหนียวนะครับ ลาบหมี่นะครับ ก็จะมีหมูนะครับ เฮาไปลาบไปสับมาแล้วครับ มีพริกลาบครับผม มีมะแข่น พริกป่นนะครับ เกลือ หอมนะครับ ชูรสครับผม มีกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็มีสะไคร้นะครับผม เอาไปเจียวไปหอมใบหมี่มาแล้วนะครับ มีเลือดครับ มีเครื่องในครับ มีหนังต้มครับผม มีผักกับนะครับวันนี้ครับ บ่ว่าจะเป็นคาวตองนะครับ ลิ้นฟานนะครับ มะถั่วฝักยาวนะครับผม เดี๋ยวจะมาทำการเซาะการก๋นกันนะครับ เดี๋ยวจะเซาะไปพร้อมกันเลยนะครับ มาผ่อวิธีทำครับผม มาครับ เดี๋ยวจะทำการเซาะลาบหมูแล้วนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่หมูลงไปก่อนนะครับ ใส่หมูลงไปครับ ใส่พริกลาบของลงไปครับผม ใส่ลงไปเลยเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่เลือดลงไปครับ เลือดนี่แล้วแต่ชอบนะครับ ใส่นักใส่น้อยนะครับ ก๋นให้เข้ากันครับ ก๋นไปเรื่อยๆ ครับผม แล้วก็ครับ ถ้าเฮาใส่เลือดนักก็จะเป็นแนวลู่ไปเหียนะครับผม คำว่าลู่นี่หมายถึงว่าเลือดนักๆ นะครับผม ก๋นเข้ากันครับ ต่อไปใส่เครื่องหมี่ลงไปครับ ใส่เครื่องในลงไปครับ ก๋นครับ ความหอมมาแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ลาบหมูครับ เฮาใส่เลือดพอดีนะครับ จะเกิดความเหนียวนะครับผม ก๋นไปเรื่อยๆ ครับ ยิ่งเข้ากันจะยิ่งเหมาะนะครับผม เฮาปรุงรสตามใจชอบนะครับ ใส่พริกป่น ใส่ชูรสนะครับผม แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วใส่ผักป้อมผักหอมครับ เครื่องหอมลงไปครับ ผักไฟครับผม แล้วแต่ชอบครับ ก๋นให้เข้ากันครับ ถ้าปอพริกปอเกลือนะครับ ความเหนียวก็จะมานะครับผม บางคนบางท่านเปิ้นบ่ชอบกินดิบกินแดงนะครับ นำไปคั่วได้นะครับ ลาบหมูของเฮาครับผม เดี๋ยวสักกำจะตักใส่ถ้วยใส่จ้อนกันนะครับ มาครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลาบหมูครับผม ผักกับก็มีครับ มาจิ้มเฮาเนาะครับผม กำใหญ่ๆ เนาะ มาครับ คนที่บ่กินดิบนะครับ สามารถนำไปคั่วได้นะครับ <coughs> สุดยอดแล้วครับ